สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนในเรื่องของการใช้ Facebook Search นะครับ หรือถ้าเรียกเป็นภาษาเต็มๆ ก็เรียกว่า Facebook Graph Search อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ปกตินี่ครับ Facebook เนี่ย มันจะมีช่องค้นหาตรงนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ เช่นพิมพ์เสื้อผ้านะครับ นี่เสื้อผ้า มันก็จะเสิร์ชหาเพจหรือคนที่ตั้งชื่อ ตามที่เราพิมพ์ไปนะครับ อย่างเสื้อผ้าสมอเรือก็เป็นเพจของลูกศิษย์ผมที่ทำส่งไว้ตอนที่เราเรียนที่สอนวิชา e-marketing กัน ถ้าพิมพ์ชื่อคนนะฮะ พิมพ์ชื่อคน อย่างเช่น พิมพ์ของลูกศิษย์ผมอีกคนหนึ่งชื่อว่า I นะครับ ก็จะขึ้นเป็นโปรไฟล์ของเขาขึ้นมานะฮะ คราวนี้มันมีอะไรที่มากกว่านี้อีกนะครับ เราลองกดดีๆนะครับ มันจะขึ้นว่าเห็นไหมฮะ มี photo นะครับ photo ของ I photo ที่ I เป็นไลค์นะครับ ลองดูตัวแรกก่อนเนาะนะครับ photo ของ I นี่ก็คือรูปที่มีการแท็กนะ เนี่ยครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ รูปที่มีการแท็กนะ โดยแท็กเจ้าของแท็กเข้ามาก็คือ photo of สิรินนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบอกว่า <coughs> photo by นะครับ หมายความว่าเป็นรูปที่ <coughs> สิรินเป็นคนถ่ายนะฮะ แต่ไม่ได้แท็ก นั่นเป็นรูปที่แชร์โดยสิรินนั่นเอง อันนี้เป็นขั้นต้นนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปค่อยว่ากันเรื่องอื่นๆ